สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ชีวิตในความเป็นอยู่ตอนอายุ 40 กว่าๆสิ่งแรกที่พวกท่านวิ่งตามหากันทั้งชีวิตก็คือ บ้าน ถามว่าบ้านมีไว้ทำอะไร ไว้นอน ไว้ทำกับข้าว ไว้ที่อยู่อาศัย นะพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องออกซิเจนมลภาวะไม่มีออกซิเจนเพียบอันนี้ก็ต้นแคนา ถ้าอยู่ในบ้านก็คงเป็นแค่บ้านไปแล้วอันนี้มันทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่ หรือต้นมะขามนะ มาดูห้องกันนะครับ สำหรับสถาปนิกอย่างเรา คิดจะออกแบบยังก็ออกไป เสามีสี่เสาไม่ใช่สี่เสาเทเวศนะอันนี้จะเป็นเสารั้วที่ทางวัดเขารื้อทิ้งเขาทำกำแพงปูนเราก็ไปขอบูชาจากหลวงปู่มานะท่านเจ้าวาดให้บูชามาเสาละ29 บาท สำหรับแผ่นปูของเรา เป็นแผ่นที่ผ่านสมรภูมิปลวกมาแล้ว ผ่านการแช่น้ำมาแล้วแล้วก็ผ่าน สมรภูมิกับปลวกมาเรียบร้อยนะครับ ดูร่องรอยการกัดก่อน เห็นลายน้ำชัดเจน ไอ้ที่เห็นอยู่ ไม่ใช่ท่อน้ำทิ้งเรืออะไร มันคือ ซากของ เครื่องบูชาพญาแถน ที่หล่นมาจากท้องฟ้า เพื่อไม่ให้เป็นขยะล้นโลกเราก็เลยเอามาทำ เป็นท่อระบายน้ำระหว่างคันแท นะฮะอันนี้ พอดีมันเยอะเราก็เลยยังไม่ได้ฝังไว้ที่ใต้คันแท ดูทุ่งนาของผม ตอนนี้ เพิ่งได้จ้างรถปั่นมา และก็จ้างรถแก่กล้ามาแล้ว อีกสักครู่เราจะดำ สังเกตดูทุ่งนาทุ่งข้างๆที่ไม่ใช่ของผม เขาข้าวเขียวกันหมดแล้ว ไม่ต้องโทษฟ้าโทษฝน โทษผมนี่แหละ เพราะผมมันขี้คร้านพี่น้อง